สวัสดีค่ะ มาดูกันว่า คุณมีค่าแค่ไหนในสายตาคนที่คุณนึกถึงนะคะ คุณมีค่ากับเขาแค่ไหน คุณมีค่ากับเขาแค่ไหนหนึ่ง คนที่คุณนึกถึงนะ เต็มโต๊ะ โอ้ ขออยู่ด้วย โอเค คุณมีค่าแค่ไหน โอ้โห รัก รักมาก รักมาก ถ้าไม่รักไม่ยอม คุณเอาชนะเขาได้ เอาชนะใจเขาได้ แล้วก็ แต่ว่าในการแสดงออกมาคือชิลๆเรื่อยๆ หวานนิดหวานหน่อย นานๆหวานที <laughs> ก็มีเหมือนกันนะคะ ในบางท่านนะ ความสัมพันธ์เป็นแบบเรื่อยๆ แต่ถามว่าคุณมีค่าแค่ไหนในสายตาเขาคือ มากอะคือแบบคุณได้ใจเขา ไปเลย ถึงกองนี้ คุณมีค่าแค่ไหนในสายตาเขา อือหือ อุ๊ย โป๊ะ The Sun ปิดจบ พอแล้วมั้ง เด็กถ้วย Empress Temperance มากที่สุด คือ The Sun ดีที่สุดในสำรับ เด็กถ้วยเป็นเด็กที่มีจิตใจดีมีเมตตา Empress เป็นผู้หญิงที่ดีที่สุด ถ้ามองในเรื่องของไม่ว่าคุณจะเพศไหน คนที่ คุณนึกถึงนะ เขามองว่า เหมือนคุณน่ะมีการเติบโต คุณมีการพัฒนาตัวเองแบบ ไม่รู้จบรู้สิ้น <laughs> คุณมีค่ามากอะจากแบบ มันเริ่มจากแบบ จากเด็กถ้วยอะ ความสัมพันธ์เริ่มอาจจะแบบช้า แล้วก็พัฒนาไปแบบ ก้าวกระโดด มันมีความรักเติบโต อยู่ในหัวใจเขาอย่างก้าวกระโดดมาก เขามองคุณดีมากๆ คุณมีค่าที่สุด ที่สุด ที่สุดในชีวิตเขาแล้วอะ โอ้ยเนี่ยที่สุดนะโอ้ยตาติดติดติดเนี่ยคือแบบเลิศมากเลยอะ